เขมรนะท่านผู้ชมโพสต์ลงบอกว่าที่มีเหตุเพลิงไหม้ในเขมรบ่อยนะครับไฟไหม้บ่อยเนี่ยเป็นเพราะผลกระทบจากการที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนะครับ แน่นอนว่าต้องใช่แน่ๆครับ การที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยเนี่ยส่งผลกระทบกับเขมรเนี่ย เยอะมากท่านผู้ชม ซึ่งบยอดจะมาพูดถึงแนวคิดของบยอดแล้วก็ในมุมมองของบยอดนะท่านผู้ชมว่าเขมร ทำไมถึง เพลิงไหม้บ่อยขนาดนี้หนึ่งหนึ่งแหละ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนะเพราะว่า มีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นร้านขายของชำเนาะหรือว่าร้าน ที่เป็นการใช้ไฟฟ้าเยอะๆเนาะร้านขายของชำเนี่ยก็จะมีตู้หลาย หลาย หลายใบนะผู้ชมเนาะคือเยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็นตู้แช่ของเนาะตู้ต่างๆเนี่ยที่อาจจะใช้ไฟเยอะเนี่ยนะผู้ชม เพราะฉะนั้นมีการใช้ไฟเกินขนาดเนาะก็ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็ใช้ปกติเลยเพราะว่าใช้ไฟฟ้าไทยเนาะ คือมันแรงมันเร็วนะท่านผู้ชมเนาะคือว่ามันเสถียรนะ แต่พอใช้ไฟฟ้าเขมรเนาะ มันก็ไม่มีความแข็งแรงมากพอนะท่านผู้ชมไม่ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ตอบโจทย์นะครับกับ ไฟฟ้าในครัวเรือนมันก็เลยทำให้ไฟฟ้าเนี่ยติดติดติดดับดับนะครับไฟฟ้าลัดวงจรเหมือนบอยอดก็เหมือนบ้านบอยอดก็เหมือนกันท่านผู้ชมนะที่บางที่เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันมันมา ไม่ไม่ครบเนาะเหมือนมีลมมาแบบนี้บ้านบอยอดก็อาจจะมีต้นไม้ทับสายไฟแล้วก็มาแบบติดติดดับดับเนี่ยอันตรายเวลาชาร์จแบตก็อาจจะช็อตได้อันนี้ก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะก็เหมือนเขมรเนี่ย ส่งผลกระทบเยอะมากนะนี่แหละคือการที่พวกคุณบอกว่านี่ครับนะเป็นการที่แบนนะครับไม่ใช้นะครับนะไม่ใช้ของไทยนะครับก็ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่สินค้านะครับ ไม่ใช่แค่สินค้า หนึ่งเลยครับ ไฟฟ้าเนี่ย คือใช้ของไทยมาตลอดนะครับ ไฟฟ้านะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือใช้ตลอดพอไม่ใช้เนี่ย นะครับดีไหมก็เหมือนอย่างที่เห็นนะครับหนึ่งแหละเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับบ่อยขึ้นเนาะชาวบ้านก็ เหมือนกับไม่พอใจนะครับก็เลยโพสต์คลิปนี้ออกมาท่านผู้ชมเนาะบอกว่านี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ล้วนแต่ การที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนะ ถ้าไม่ใช้ถ้าเราใช้ปกติเนี่ยแล้วมันใช้ของไทยมันดีอ่ะท่านผู้ชมเนาะ แน่นอนว่า คลิปนี้ออกมาเนี่ยมันจะถูกใจฮุนเซนไหมนะครับมันก็ไม่ถูกใจฮุนเซนหรอกแต่ว่าคือชาวบ้านเองนะครับชาวบ้านเขมรเองเนี่ยก็คือเดือดร้อนนะครับไฟไหม้บ้านบ้างนะครับ ไฟไหม้โกดังบ้างนะครับไฟไหม้ สถานที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับเพราะว่า มัน เขาเรียกว่าไม่ไม่เอื้ออำนวยนะครับท่านผู้ชมนะไม่เอื้ออำนวยในการที่ใช้ไฟฟ้าแบบไม่ตอบโจทย์นะครับไฟฟ้าที่ ไม่เพียงพอในการใช้ในครัวเรือนนะครับใช้เยอะเกินก็มีเหตุการณ์ ไฟฟ้าชำรุดแล้วก็และก็สายไฟที่เก่าที่ระยงระยานเหมือนบ้านบอยอดเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวบอยอดกลับบ้านบอยอดจะถ่ายสายไฟฟ้านี่แหละให้ทุกคนดูว่า มันน่ากลัวจริงๆนะท่านผู้ชมนะเขมรก็เหมือนกันบอยอดเชื่อว่าไม่ไม่แตกต่างจากบ้านบอยอดนะครับไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นนะครับนะสิ่งที่เราได้เห็นผ่านไอ้ หน้าจอมือถือหรือว่าทีวีในเขมรนี่ก็คือยังบ้านนอกเนาะไม่ต่างจากบ้านบอยอดเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคนเขมรก็ออกมาโพสต์คลิปต่างๆนานานะครับ ว่านี่นะผลกระทบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนะครับจากการที่ ได้เห็นนะครับได้ดูคืออย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันประติดประต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็น มีเหตุเพลิงไหม้นะครับที่แคมป์คนงานนะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็นบ้านเนี่ยแทบทุกวันนะครับนะมันก็อาจจะ อาจจะยัง ไม่ได้ค่อยนำเสนอเนาะทางด้านนี้เพราะว่าบอยอดก็ไปไปเรื่องทางด้านวัฒนธรรมที่บอยอดนำเสนอเพราะว่าคือคลิปนี้ที่ที่ไม่น่าสนใจก็คือมี หัวข้อด้วยว่าเนี่ยผลกระทบจากประเทศไทยบอยอดก็เลยมานำเสนอนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันมีเหตุเพลิงไหม้เขมรเนี่ย ทุกวันนะท่านผู้ชมนะไม่บ้านเรือนเนี่ยทุกวันเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่บอยอดว่าไม่มีนะมันมีแต่ว่าหนึ่งแหละเหมือนที่บอยอดพูดแหละท่านผู้ชมบอยอด เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีหัวข้อที่จะโดดเด่นวันนี้คือมันโดดเด่นขึ้นมานั่นก็เพราะว่า เขมรนะครับนะเขาตั้งข้อสงสัยแล้วก็เป็นเป็นการที่ออกมาพูดความจริงนะครับท่านผู้ชมว่านี่ เขาเขาอยากสื่อถึงฮุนเซนนะครับว่านี่ครับ เป็น ผลกระทบนะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนะครับผลกระทบอย่างแน่นอนนะ แล้วสามารถที่จะไม่ใช้เลยได้ไหมนะครับ บอยอดเชื่อว่าก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าคือเขมรเองก็นำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไทยในอันดับหนึ่งอยู่แล้ว นะท่านผู้ชม คือสินค้าอันดับหนึ่งไฟฟ้าเนี่ยก็อันดับหนึ่งนะครับ คือแน่นอนว่าเขมรไม่ได้มีศักยภาพมากพอนะเหมือนเหมือนไอ้บอยบอกว่าจะใช้แป้งเกาหลีครีมเกาหลีประทานโทษครับ ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ ของเกาหลีของญี่ปุ่นไม่ใช่ราคาถูกๆนะ เอาของไทยเนี่ยให้ได้ใช้ครีมดีๆก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสั่งซื้ออะไรบอกว่าเออไปประเทศนู้นประเทศนี้ มันมีแต่ประเทศไทยนี่แหละนะครับที่ตอบโจทย์ แล้วก็จีนนะจีนก็สามารถสามารถทำให้ได้หมดแต่ว่าจีนนี่คืออยู่ไกลกับเขมรนะครับ นะค่าขนส่งอะไรก็คือลำบากนะ เพราะฉะนั้น อยากพึ่งประเทศไทยนะครับ ก็อย่าห้าวอย่าอย่าปากดีนะครับนะอย่าปากดีใส่ประเทศไทย เดี๋ยวคนไทยนะครับจะ ไม่ให้ใช้ไฟฟ้าไม่ให้กินของไทยนะครับ เดี๋ยวจะตุยกันหมด อันนี้บ่าวยอดพูดความจริงนะครับ พูดความจริงไม่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ พูดความจริง ไม่ใช่เป็นการแสดงนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับ คิดคิดเหมือนบ่าวยอดไหมว่า ถ้าเขมรเองนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้าไทยนี่คือ น่าจะ ตุยแน่นอนนะครับ ไม่อีกนานนะครับ เพราะว่ามันมีส่งผลกระทบจากกับชาวบ้านนะท่านผู้ชมนะฮุนเซนแน่นอนว่าของเขาเองเนาะพี่น้องมันก็ไม่ไม่ไม่เกิดขึ้น แต่สำหรับประชาชนในทุกวันนะครับ เขาก็เลย หมดความอดทนนะครับ หมด ความอดกลั้นนะ ในการที่จะแบกรับภาระตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นสินค้าไทยนะครับ ที่บอกได้เลยว่า ขายดิบขายดีนะ เพราะว่าเขาเอาไปเผาทิ้งเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเขาไปเผาทิ้งก็ จะขู่จับเขาอีกฮุนเซนนะถือว่ากะล่อนปินปอนถ้าสิ่งไหนที่ไม่ได้ผลประโยชน์เนี่ยเขาก็จะไม่โอเค ไม่ให้ทำนะครับ แต่ถ้าวันไหนก็แล้วแต่เขาได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ย ฮุนเซนก็พร้อมที่จะเต็มที่สนับสนุนทุกคนนะครับ ที่เขาได้รับผลประโยชน์ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรว่าคิดเหมือนบ่าวยอดไหมว่า การที่เขมรไม่ใช้ไฟฟ้าไทยเนี่ยส่งผลกระทบอย่างชัดเจนนะและถือว่า เพลิงไหม้เนี่ยแทบทุกวันท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะทุกคนที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดแรงงานลาว Channel Channel นะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งบ่าวยอดเองอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่บ่าวยอดพูดเสมอว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่เคียงข้างประเทศไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอฟ ซี บัสทุกคนครับ